สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้พร้อมแค่ไหน
โอ้เราผมพูดก่อนเลยละกัน
อ่า
คือรู้สึกว่าแก๊งกี่หมื่นฟ้าของเราอ่ะพร้อมมากๆเลยครับผมพร้อมที่จะทำโชว์พร้อมที่จะมอบความสุขให้กับคนอื่น แล้วก็มอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กับพี่ๆทุกคนเลยครับ
ครับ
เป็นไงคะซ้อมได้นอนกันหรือยัง
นอน
แน่นอนครับ
นอนครับ
นิดหน่อยอ่ะ
นอนน้อยแต่นอนนะ
อ่
อ่
ใช่
า
า
ใช่
ก็เห็นออกงานทุกวันเลยนะคนกังวลแบบเรื่องเวลาการซ้อม
ครับก็ไม่ต้องห่วงครับพวกเราเต็มที่อยู่แล้ว คือแบบทุกคนแบบว่า
ครับผม
มั่นใจกว่าตอนแรกเยอะมากๆครับก็เหลือแค่ความตื่นเต้นเฉยๆแค่ตอนนี้ครับ
ใช่ใช่
ตอนแรกที่บอกว่าไม่มั่นใจคือห่วงเรื่องอะไร
ก็
ห่วงเรื่อง ตอนแรกที่บอกไม่มั่นใจคือเรื่อง อาจจะเพราะว่าเรายังไม่ได้มา run through ตอนที่ตอนที่บอกยังไม่มั่นใจ ยังไม่ได้เห็นเวทีจริงๆว่าแบบความกว้างเวทีแค่ไหนหรือว่า stage เป็นยังไงแต่พอได้มา run through สองมา run through แบบสองวัน
อืม
ครับก็พอมา run through แล้วก็รู้สึกเฮ้ยสบายใจขึ้นเยอะเลยแบบ เห็นแบบภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์หรือว่าแบบแสงสีเสียงอะไรทุกอย่างก็ มั่นใจครับ
ความพิเศษของวันนี้จะเห็นอะไรพิเศษพิเศษบ้าง
ครับ
ก็คือจะได้เห็นอย่างแรกเลยคือโชว์เดี่ยวของพวกเราครับผมก็แต่ละคนนั้นก็จะมีโชว์แต่ละโชว์ที่แตกต่างกันครับผมก็รอติดตามได้เลยครับ แต่คือทุกโชว์นั้นน่ะสนุกมากๆแน่นอนม่วนจอยสุด
อ่ะ
ใช่
แพตตี้ของเราพิเศษยังไงลูกโชว์เดี่ยวของเราเนี่ย คาดหวังแล้วนะ
เออ ผมก็
เต้นไหม
ไว้เลยไปให้เขาไป
เป็น มันมันพูดได้เหรอครับ
เอาก็นิดหน่อยไงเออ
เอาไม่แค่ spoil ลูกเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
เอออ่ะ
แล้วก็เอ่อมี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 เต้นครับมีเต้น
เออ
เป็นสิ่งที่แบบยากสำหรับผมแต่ว่าก็ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี
เฮ้ยแต่ผมเห็นโชว์น้องแพทดิแบบดีมาก
เฮ้ย
ๆจริงจริงจริง
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
จริงจริง
step มันขนาดไหน step มันขนาดไหน
โอ้โห
เอาไป
เออทำไปเลยเหรอ
เอ้ย
เอ้ย
ไม่แต่ของจริงๆคนคนดีหมดเลยใช่ครับ
เออ
ทุกคนที่รวมผมด้วยดี
ดีดีของแม็กก็ดี ได้ของแม็กก็ดี
เออ
ทุกคนที่รวมผมด้วย
อ่า
ดีหมดเลยครับ
ใช่
อืม
ว้าวทุกคน
ถูกแล้วครับ
คือทุกคนอะตั้งใจทำโชว์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นโชว์เดี่ยวโชว์คู่โชว์รวม แล้วก็มีโชว์อื่นนะครับผมคือตั้งใจสุดๆแล้วคือแบบทุกคนแบบใส่ใจกับทุกๆโชว์มากๆเลย
อืม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแบบแค่แบบลายเต้นแบบแค่นิดเดียวเงี้ยแบบเอาแล้วอย่างนี้
เอาเลย
ครับไม่แบบอันนี้ส่วนตัวพี่แบบพี่แบบเฮ้ยแบบเต้นอันนี้แบบรู้สึกไม่สวยว่ะก็เลยแบบถามถามอูถามปออะไรอย่างงี้
อ๋อ
เฮ้
ว่าแบบเออ
ย
มันเต้นยังไงมันเต้นยังไง แล้วพอแบบทำโชว์เสร็จก็มาถามเพื่อนๆว่า เออแบบ เฮ้ยโชว์พี่เป็นไงบ้างหล่อหล่อไหมเอ้ย
เฟี้ยวจัดเลย เอาเฟี้ยวจริงเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดเลย
เอ้ย
จัด
thank you bro thank you
อ่ะ อู๋เหรอครับโชว์
ไหน spoil หน่อยพี่โอ
โชว์ของหนูเป็นยังไง
ก็พิเศษเลยครับ
พิเศษอะไรอ่ะ
ใส่ไข่
ใส่ไข่เลยครับ
เฮ้ยกี่ใบอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาละพอก่อนก็
เพราะถ้าถ้าเต้นก็จะธรรมดานะ เพราะเราเป็นแบบขา dance ตัวพ่ออะ
ก็เต้นครับอุ้ยไม่รู้เหมือนกันแต่อาจจะมีแบบตีลังกาด้วยนะ
พี่อู๋ลำไทยครับ
อ๋อเออ
อาจจะมีติดปีกแล้วบิน
เฮ้ย
อาจจะมีมุดลงดิน
เฮ้ยมีต่อไหม
ว่ายน้
เฮ้ย
มันจะแปลกกว่าทุกครั้งยังไงบ้าง
โอ้เอาจริงๆก็เอ่ออยากให้ทุกคนรอติดตามเพราะว่า
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
ไม่คือ
มันพูดแล้วมัน spoil
ไม่คือ
มันมันออกมันออกมาเลยอ่ะ
อู๋ตอนแบบตอนที่อู๋ได้รับโจทย์มานะครับว่าแบบเออจะทำ solo stage อย่างเงี้ยอู๋คิดเยอะมากเลยว่าแบบเฮ้ยจะเลือกเพลงไหนดีคิดเยอะมากๆว่าแบบเอ้ยอันไหนจะเข้ากับเราอันไหนจะแบบทำให้พี่ๆแบบได้เออได้แบบสนุกไปกับเราด้วยเป็นเพลงที่แบบเออเป็นเพลงที่ทุกคนแบบเข้าถึงได้ เป็นเพลงที่ทุกคนแบบรู้จักอยู่แล้ว เป็นเพลงที่ดัง แล้วก็แบบรู้สึกว่าอุ้ยแบบแต่ว่าท่าแบบท่าเต้นเพลงนี้ยากมาก เพราะว่าแบบหัวเป็นคนที่เต้นเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าแบบคือเพลงเพลงเนี้ยมันแบบคืออีกแบบคนเป็นคนละเลเวลเลย
เออ
เป็นแบบ feel ระดับโลกเลยครับผม
เฮ้ย
แบบอู๋ก็เลยแบบมีความกังวลตอนนั้นก็คือออกกองอยู่ออกกองอยู่แบบเฮ้ยแบบพี่โทแบบคือ มันโคตร challenge ผมเลยว่ะ
เอ
ทำไงดีวะ
ไม่คือตอนเนี้ยงานมันหนักที่ผมอะ
ตอนนี้คือคนรอดูแล้วนะ
เออ
โชว์พี่อู๋ถ้าให้เซฟ spoil สามคำเป็นยังไง คุณจะได้เห็นอะไร
เอาเป็นว่าดีมากๆละกัน เม็ดไหมเม็ดอยู่นะ
เบสสุด
เอออ่ะแล้วโชว์ของเราเหรอลูก
ครับก็ของเซฟหรอ spoil นิดเดียวคือเป็นเพลงที่เป็น challenge ครับใน
เฮ้ย
แค่นั้น
อืม
ได้
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นแบบเป็นเพลงที่ mass
เรือกล้วยอะนะเรือกล้วย
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
โยกโยกเลยนะ
ครับผมแต่ว่าแบบเพลงเซฟนั้นเอาจริงนะสำหรับผมอะรู้สึกว่าเหมาะกับเซฟมากเพราะว่าแบบเซฟยังไงดีแบบ รู้สึกว่าพี่ๆหลายคนอะอยากเห็นเซฟในหลาย ๆ บริบท ซึ่งบริบทเนี้ยทุกคนอยากเห็นแน่นอนครับ
ได้
จริงครับจริง
ถูกต้อง
เห็นว่าพี่เซฟก็ร้อนแรงอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะเพลงที่เรามีความหมายเกี่ยวกับแต่มีความสำคัญกับเรายังไงบ้าง
เอ่อจริง ๆก็คิดว่าเป็น
เป็นเพื่อน
เป็นเออเป็นเพื่อนเป็นอะไรที่แบบเอ้ยอะไรนะมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยอะไรเอ่ยยังไงเอ่ยอย่างเงี้ยเออ feel feel นี้ครับ
อ่ะแล้วแล้วพี่อู๋ถ้าให้สามคำกับเพลงเซฟที่จะโชว์ให้คุณดู
เอ่อน่ารักมากครับ
เฮ้ย
อืม
อ่ะ
อ่ะพี่โทพี่โทพี่โทเป็นไงครับ
ครับผมสำหรับเพลงของผมนะครับอ่ะผมจะไม่พูดเยอะให้เพื่อนๆพูดแทนผมละกัน
อืม
อุ๊ยระดับโลกเลย
คนละสามคำให้พี่โทหน่อยอ่ะ
อ่ะต้องโชว์พี่โทยังไง
ห้ามใช้คำว่า act
โอ้ยกำลัง
เฮ้ย
แต่มัน act จริงอะดิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แบบโคตร act เลย
เออ
เขาตึงเขาตึง
ครับก็คือแบบตอนที่ผมได้โจทย์มาอย่างเงี้ยผมคือก่อนที่จะมี fan meet หรือแบบก่อนที่จะรู้ว่าจะมี fan meet เงี้ยผมมีเพลงอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าจะทำอะไรดี
เฮ้ย
เตรียมมาตั้งแต่อยู่บ้านแล้วครับ ก็เลยแบบเออเอาเพลงนี้ดีกว่า เพราะว่าแบบด้วยลายเต้นที่แบบเป็น challenge ของผม แล้วก็แบบเพลงก็ challenge เหมือนกัน ในแบบในเรื่องหลาย ๆ เรื่องเลยแบบเรื่องเสียงอะไรพวกเนี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็น challenge ของผมแล้วผมอะอยากก้าวข้ามจุดจุดๆนั้นไปให้ได้ครับผมก็ฝากติดตาม
ขีดจำกัดครับพี่
ใช่
ยาว
พี่โทครับพี่โทมีมีคำถามทำไมเวลาโชว์ต้องดึงหน้าด้วย
เฮ้
ขนาด run through เขายังใส่แว่นยังแว่นมาใส่เลยเปลี่ยนชุดด้วย
ขนาดซ้อมในห้อง
เปลี่ยนชุดซ้อมในห้องซ้อมเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกลับมาเป็นเสื้อเชิ้ต
อ๋อ
ตอนแรกแบบใส่เสื้อแบบเบล
จริงๆ
เสื้อเสื้อฮาวาย
อ่าแล้วเขาเตรียมมาสองชุดไง
พอพอพอถึงคิวที่เป็นเพลงตัวเอง ไปเปลี่ยนเป็นเสื้อเชิ้ตดำ
เออ
กางเกงสแล็กสีดำ
เออ
แล้ว
อันนั้นคือแค่ซ้อม
แค่ซ้อม
แค่ซ้อม
วัน blocking ที่ยังไม่ได้มา run through ที่นี่แต่ถึงเพลงตัวเองไปเอาแว่นมาใส่
เออ
พี่อู๋ด้วย
เออใช่ใช่
ใช่คือไม่คือตอนนั้นอะผมมาเห็นอู๋แบบใส่เสื้อเชิ้ตสีดำแล้วก็แบบกางเกงยีนสีดำหล่อๆอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออแบบหล่อคนเดียวมันเหงาไปไงเราก็แบบมาหล่อด้วยละกัน
เฮ้ย
แต่ว่าเตรียมมาจากบ้านนะ
จะเตรียม
ทำไมอ่ะ
เตรียมมาจากบ้านครับ ไม่คือหลังจากที่จะซ้อมอ่ะมันแบบพวกเราต้องไปทำคอนเทนต์ต่อ
อ๋อ
ก็เลยต้องแบบชุดดีๆไง
แปลว่าโชว์นี้คือโชว์ของเรา
ไม่ใส่สีดำไม่ใส่สีดำใส่เจ็ดสี
คือต่อเลยว่างั้น
หล่อ
เดี๋ยวเลยครับ
โอ้โหให้ให้เพื่อนๆพูดดีกว่าถ้าเกิดว่าผมพูดมันจะนี่เป็น
แสดงว่าโชว์เราก็คือร้องไปก็คือเปลี่ยนชุดหมายถึงสองนาทีนึงเปลี่ยนเปลี่ยนไหมหรือว่าชุดเดิม
ใช่ใช่คือเวลาตอนที่พี่โทเต้นอยู่เงี้ยเดี๋ยวจะมีแบบอยู่ดีชุดก็เปลี่ยน
ท่อนฮุกอย่างเงี้ยเปลี่ยนเหรอ
ใช่แบบ
เฮ้ย
โซโล่อีกชุดนึงเหรอ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
คาดหวังแล้วนะ
feel โชว์เปลี่ยนหน้าครับ
ครับผมก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับ Solo Stage ของผมครับ
Yeah
อ่ะรอน้องกล้องเหรอลูก
ครับก็ของก้องเป็นเพลงที่ว่าทุกคน
เปลี่ยนชุดเหรอ
ไม่เปลี่ยนทุกชุด ของก้อง
น้อยหน้านะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาเป็นแบบโชว์เปลี่ยนหน้าไง
เจ็บทุกดอกแล้วบอกว่ารักผม
เอ้ยอันนี้อันนี้ชอบครับผมผมว่าตบหัวตบหัวแล้วรูปหลังนี่ใช่เลย
ถึงไหนแล้ว
ของก็เป็นเพลง
ของก้องของก้องเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะร้องได้รู้จักอยู่แล้วครับ เป็นเพลง challenge ใน TikTok เหมือนกันด้วย
เพลงอะไรอ่ะ
จริง
ถ้าพี่ร้องไม่ได้ทำไงอ่ะ
ได้แน่นอน
อ่ะลองลอง
ถ้าร้องไม่ได้นะ ให้
ให้
ไม่มีทางร้องไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
ใช่
ร้องได้
ยังไงก็ลองได้
ถ้าร้องไม่ได้ต้องมาสัมภาษณ์ผมทุกๆงานเลย
ถ้าถ้าลองได้
ถ้าร้องได้ก็ต้องมาสัมภาษณ์พวกผมทุกๆงาน
จะคิดค่าตัวกัน
ครับอ๋อสำหรับ
ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นพี่จะเรียกกล้องถูกมาที่ค่ะ
เออยอมไหมล่ะ
ผม
ถ้าร้อง
ไม่เป็นไรพี่โท
ไม่แต่ของกล้องเป็นเพลงช้า
ช้ามาก
ช้าแบบ
ของกล้องท่าเต้นจะเป็นแบบอ่ะ spoil นิดหนึ่งก็ได้เป็นแบบ
บัลเล่ต์ป่ะถ้าจะไม่ผิด
เพลงจาก
อืมใช่
ดิสนีย์ครับ
เดี๋ยวไม่ตรง
เป็นเพลงจากดิสนีย์บอกบอกแค่นี้เพราะดิสนีย์มีเพลงเยอะไงก็
อ๋อ
บอกได้ใช่ไหมครับพี่
บอกไปแล้วลูก
มาแล้วลูก
เป็นเป็นเพลงช้าแบบ feel ดิสนีย์เป็นแบบ
ใช่แบบ feel Baby Shark อะไรอย่างเงี้ย
คือช้าเป็นไม่ช้านะ
เป็นไม่อยู่ในดิสนีย์ใช่ป่ะ
เป็น My Little Pony ครับ
เออ
ไม่ใช่ดิสนีย์ด้วย
ไม่ใช่ดิสนีย์
อ่ะพี่โทเพลงของกล้อง ให้สามคำสิ
คือคือส่วนตัวผมอะอยากพูดสาระแต่ว่าน้องก้องไปเวนั้นแล้ว เอ่อสามคำให้กับน้องก้องคือโหเตรียมกล้องเลย เตรียมกล้องถ่ายรูปครับ
อ่า
แต่กล้องเตรียมแล้วใช่ไหม
เตรียมแล้วครับ
แล้วใช่ไหม
ขีดลมอ่ะ
พี่ป๋อล่ะคะโชว์ของพี่ป๋อเป็นไงคะ
โห อันนี้คือเป็นโชว์ที่ ไม่เคยโชว์อันนี้มาก่อน แบบ แบบนี้สไตล์นี้
ของพี่ป๋อเป็นแบบเพลงเร็วเลย
เร็วมาก
ใช่เป็นแบบ rockstar แบบโยก
คือวันนี้ผมแบบแรปเลย
ใช่ใช่
แรปทั้งเพลง
สตาร์นั่นแหละ
โยโย่
มันเป็นแบบ feel แบบรัวๆใช่คือตอนแรกมาแบบนิ่งๆนะมาหยิบแว่นมาใส่เลือกกล้วยก็ไม่ไม่กิน
อืม
ซึ่งก็ยืมแว่นของพี่โตก็คือต้องลองใช้ร่วมกันตกลงแรปหรือล็อก
สรุปอะไร
ทั้งทุกอย่างเลยครับช้าแรปล็อกเต้น
ใช่เป็นแบบรวมมิตรรวมมิตรใช่
ใช่ฮิปฮอป contem อร่อยหมดเลย
เห็นว่าเห็นว่าพี่ป๋อแบบเต้น B-boy หมุนเป็นลูกข่างเลย
เฮ้ย
โอ้โชว์ดิ
เหมือนเมื่อวานหมุนตกเวทีด้วยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เรานั่งคุยกันเลยดีกว่า
อ่ะโชว์พี่ป๋อเป็นยังไงคะพี่เต๋
ดีครับดีดีเลย
หมายถึงว่าโชว์
ใช่ครับโชว์ครับ
อ่า
นี่ชอบเลยนะ
ชอบโชว์
ชอบโชว์ชอบ
ได้แล้ว
ครับ
อ่ะแล้วโชว์ของเราล่ะลูก
ของตีก็เป็นเป็นเพลงช้า
แสดงว่าไม่แสดงว่าเราพูดจริงอยู่คนเดียว
เป็น
คนเงียบ
เป็นเพลงปานกลางครับ
มันช้าไปแล้วมันช้าไปแล้ว
ค่อนข้างเร็วนิดนึง
ช้าปานกลางค่อนข้างเร็ว เริ่มเริ่มมา
ปานกลางและเร็ว
ใช่คือมันช้าไปแล้วช้าทั้งเพลงแล้วก็ช้าไปที่จะแก้ด้วย
ไม่ไม่ไม่ช้าไม่ช้าไม่ช้าเป็นเป็นเพลงที่มีจังหวะในหัวใจ
ทุกคนทุกเพลงก็มีจังหวะ
เป็นเพลงอะไรเพลงช้างอะเพลงช้างได้เป็นแบบ
แบบช้างช้างช้างเหรอ
เออใช่
อ่ะแล้วเพลงช้าเพลงนี้มันเป็นยังไงบ้างมันเต้นได้ไหม
เออ พูดได้ไหม
เห็นว่าพี่ตีนอนเต้น
ใช่เป็นตีนี่คือเอาเท้าชี้ขึ้นฟ้าเลย
โอ้
ใช่เหมือนตีใช้แค่จริงๆแล้วเพลงนี้ของตีอะจริงๆใช้แค่หน้าในการขยับเลย
ลองสิสาธิต
อาจารย์ที่ที่ที่ซ้อมมา
โอเค
ใช่ใช่ใช่
วิบวิบวับวับอะ
วันนี้ดูหลัก
อ่ะพี่พี่จะเชื่อตีได้ไหมพี่ป๋อ
อุ้ยที่จริงตีอ่ะ
ไม่ได้นะอุ้ยเมื่อกี้เนี่ยอุ้ยเมื่อกี้ความเชื่อไม่มีแล้วนะ
เอาอุ้ยก็ก็คือตีเป็นเป็นเพลงช้าครับเลย
คือถ้า
เออ
ถ้าให้พูดตรงๆนะไม่ควรเชื่อใครในนี้เลย
ไม่มีใครพูดความจริงอะ
ทุกคนแกล้งหมดเลยครับ
วันนี้เราจะได้ดูโชว์อะไร
คือ
มันเล่นตลกจริงๆวันนี้
คือแบบตั้งแต่ตั้งแต่หลังผมไปอ่ะคือแกล้งหมดเลย
โอ้โห
ไม่คือตอนแรกมันเป็นนี่ไงเป็นแบบข้าวกับกับอันนั้นเป็นแกงหมดเลย
อ่าใช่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 
ใช่
เฮ้ยผมอยาก spoil แบบ spoil ชื่อเพลงเลยได้ไหม
เฮ้ย
ได้ได้ใครเลยอะไร
ที่รักครับ
อ่า
จริงปะเนี่ย
มีใช่ป่ะ
มีด้วยเหรอ
มีเพลงนี้ด้วยเหรอ
เอ่ออาจจะตกใจนิดนึงแต่ว่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์
ชอบชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบ
นี่ไม่บอกไว้ก่อนทุกคนจะได้เตรียมร้องไง
ใช่ใช่อ่ามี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 อีกมีอีกหลายเพลงเลยจริงๆอ่ะ
อ่าใช่ครับผมก็มีเพลงในซีรีส์ด้วยครับ
ครับผม
ถามถามตุ๊กตาหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวนี้แต่ละคนค่อยตุ๊กตา
อุ้ย
represent ตุ๊กตาของตัวเอง
อ่ะของแพท
นี่ตุ๊กตุน
อ่ะตุ๊กตุนก็ได้ แต่ว่าก็จะลูกคือมันอยู่ใต้มากอ่ะ อยู่ต่ำมากเลย
หยิบขึ้นมา
หยิบขึ้นมาได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ออกได้ออกได้
เออ
เออหนูให้ต่ำไปลูกเออ
เฮ้ย
อ่ะพี่โทก่อนอ่ะพี่โท
ครับผมนะครับ เป็นนี่เลยครับผมที่หมื่นฟ้าใส่หมวกจิ้งจอกครับ เป็นสีส้ม ถ้าเกิดว่าใครชอบสีส้มนะครับ
มีชื่อไหมนะคือต้องคนชอบสีส้ม
ต้องต้องต้องชอบเขาต้องชอบของเราสิไม่ได้ชอบแค่สีส้มเหมือนเดียวสี
ไม่ก็ถ้าชอบสีส้มแล้วอย่าลืมชอบผมด้วยนะครับ
รับตรงไหนรู้เหมือนรับตรงไหน
อ๋ออ๋อมันเหมือนผมพี่คือตัวจิ้งจอกครับเป็นอิโมจิแบบอ่าแทนตัวผม
ในอดีตไง
เจ้าเล่
ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้พี่โทแบบใช้เป็นอีโมจิกบ
กบปะ
ล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนปะล่ะเปลี่ยนปะล่ะเราเปลี่ยนปะล่ะ
เปลี่ยน
ปะล่ะเรากล้องเปลี่ยนเป็นไข่ต้มแล้วพี่เป็นกบเอาปะล่ะ
อะไรนะอะไรนะคู่นี้อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวน้องกล้องเปลี่ยนเป็นลูกเจี๊ยบหรือไม่ก็ปลาบูแล้วพี่เป็นกบให้
ไม่ต้องอาจจะเป็นแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเย็บไปข้างหน้าทำไม
มีชื่อไหมคะ
ชื่อของเราอะ
ชื่ออ๋ออ๋อน้องน้องอ๋อน้องคนนี้ใช่ไหมครับน้องคนนี้ยังไม่มีชื่อเลยครับผม ก็แบบอยากให้พี่ๆแบบไปตั้งชื่อน้องให้หน่อยแบบซื้อซื้อกลับบ้านแล้วก็ตั้งชื่อให้นะครับ แล้วก็แท็กผมมาด้วยว่าน้องชื่ออะไรกันบ้าง
อ่ะ
แล้วก็
ใครพร้อมพี่ก้องไม่พร้อม
กล้องเราออกมายัง
ต้องไม่พร้อม
อันนี้ก่อน
อ่ะแพทแพทแพท
เออ
ไอโชว์หน่อยลูก
ได้นะ
เอ่อของผมก็จะเป็นท้ายแสกกลาง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแสกกลางยังโดนเท
แสกตัดปีนั่นเอง
เออ
ครับผมก็จะเป็นเอ่อตุ๊กตาของตัวละครไทป์นะครับตาสีน้ำตาลเออ
เทียบหน้าเทียบหน้า
เทียบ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 หน้าให้ดู
เหมือนเรายังไม่เชื่อเหมือนกันนะ
มีความมีความฝรั่งนิดนึงมีแบบสีส้ม
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เอาอีกอีกเอาเอามานี่
เหมือนเลยนะ
โอเคพี่อู๋ครับ
ครับสำหรับครูนะครับก็เป็นนี่ที่เดียวนะใช่
เหมือนยังไง
นี่ที่เดียว
โอ้ยตาสีเขียวด้วย
ใช่เป็นลูกครึ่ง
เออ
ฮะ
ครึ่งอะไร
เอามาอ่ะไม่ทันครับ
ครึ่งครึ่งหกครึ่งน้ำแท้ไม่ใช่แล้วอะไรเนี่ยก็นี่นะครับตาสีเขียวด้วยก็
เทียบใกล้ๆหน้าเลยเทียบเทียบใกล้ๆเทียบใกล้ๆหน้าเลย
เทียบเทียบกันได้
อ่าก็ใครอยากได้นะครับก็ซื้อได้นะครับ
ทำตาสีเขียวดิ
ตาสีเขียวด้วยเหรอ
ไม่ได้เหมือนไง
เฮ้ยอันนี้ผมไปทางไหนดีนะ
อ่ะเซฟลูก
ครับผมอันนี้ก็เป็นตุ๊กตา
ไม่ได้พูด
น้องเฮียครับใช่ตาขีผมสีน้ำตาล
ไอเหมือนไหมลูก
โอ้โหไม่ต้องนี่เหมือนเนี่ยยืนเฉยก็เหมือน
เฮ้ยเหมือนจริง
เฮ้ย
นี่เปล่า
เออ
เราจะขายตัวไหนตัวตัวที่เราถือหรือตัวที่คนถือ
โอ้ย
เหมือนกันมากเลยอ่ะ
ขายตัวที่คนถือได้ไหมอ่ะ
คนที่ตัวถืออะไรนะครับ
คนที่ถือตัว
แล้วคนที่ถือตัวเนี่ยคนที่น่าเคารพมากคนที่ถือตัว
อ่ะไม่เป็นไรกล้องพร้อมแล้วแก้แต่ยังกล้องติดขึ้นมาเออพร้อมแล้ว
ครับอันนี้เป็นที่รักสีแดงครับผม
ถ้าใครชอบสีแดงก็ซื้อ
ใครชอบสีแดงก็ซื้อได้
หรือเราคำตอบไป
ใครชอบกินสตรอจะบอกมะเขือเทศแล้ว ใครชอบกินสตรอเบอรี่ครับ แนะนำเป็นที่รักถือ ที่รักใส่หมวกสตรอเบอรี่เลย
เออเฮ้ย
ไม่เอาแล้วลูก
ที่รักที่รักดิ้นจริงๆเลย
ดื้อดื้อเหมือน
ดื้อดื้อ
ดื้อเหมือนน้ำตัวป่ะ
ดื้อเหมือนนักแสดงเลยครับ
ถ้าเหมือนเราตรงไหนอ่ะเอาเหมือนเรา
ตรงตรงไหนเฮ้ยเออ
มี
เกือบเกือบเหมือน
นี่ถ้าเกิดว่าสังเกตทรงผมดีนะครับ มันจะเอ่อมีหน้ามาที่หนาหน่อย
อ่า
แต่ว่าวันนี้น้องก้องมาเป็นแนวแสกแสกข้าง แล้วก็หน้ามาแบบซีทูครับ แต่ว่าธรรมดาแล้วน้องที่รักจะมีหน้ามาเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วยครับ
เป็นหมวกกันน็อก
นั่นก็คือเป็นหมวกกันน็อกนั่นเองนี่คือคือจริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะครับ อันนี้หมวกกันน็อก
ลายสตรอเบอรี่
สาธิตถอดได้ไหม
อ๋อสาธิต
อันนี้เป็นหมวกกันน็อกลายสตรอเบอรี่เหรอ
ใช่ นี่ถ้าเกิดว่าเปิดขึ้นมาครับ
เออ
อันนี้ดิ
อันนี้เอออันนี้ได้อันนี้ได้
เยอะแหวกได้เชียว
แป๊บนึงเจ้าของยังงงอยู่เลย
ถอดได้เหรอเอาอย่างนี้อย่างนี้พี่โทเปิดได้ดิ
ไม่มันถอดได้มันแต่งตัวได้แต่งตัว
พี่โตสั่งต่อได้
เออ
เฮ้ยพี่โท
อ่ะยืมหน่อยอ่ะ
อยากใส่บ้าง
เออ
ครับผมนี่เอ้ยแบบไหนๆก็แบบมีหมวกของเอ่ออันนู้นอันนี้อันนั้นเลยนะครับก็แบบพี่ๆสามารถแบบเอ่อทำหมวก create หมวกมาแล้ว
ได้มาได้มา
ได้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 อ่ะพี่ปอ
ถ้าใครชอบสีส้มก็ตัวนี้ได้
อ่าได้
พี่ปอครับลูก
ครับก็ตุ๊กตาพันลีครับ
โอ้โหทำไม
สำหรับ
โอ้โหทำไมขนาดนี้เลยอ่ะ
เออเปิดเยอะ
แหวกองแหวกอกอ่ะ
เพราะว่าพันลีเขาชอบอย่างนั้นไง
อ๋อ
เออ แล้วก็คือใครเป็นตาสีน้ำตาลครับใครชอบสีน้ำตาลก็ซื้อได้
เออ
ผมก็น้ำตาลนะ
เหมือนเราตรงไหนครับทรงทรงผมได้ปะ
ได้ทรงได้
วันนี้วันนี้วันนี้แหวกมาไง
เฮ้ยวันนี้ทรงเฮ้ยวันนี้ทรงเหมือนเลยเนี่ย
เฟี้ยวเลย
ทรงตุ๊กตาเรามีอะไรบ้างครับถอดหมวกได้เราถอดเราต้องแตกต่างแตกต่าง
ตอนนี้ถอดนี้ถอดนี้ได้ถอดนี้ได้
ถอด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 สายได้ไหมครับ
อ่ะไม่ต้องถอดอ่ะพี่ตีครับ
อันนี้ถอดอะไรได้สีอันเนี้ย
คาดหวังแล้วนะ
ถอดอะไรได้เนี่ย
อุ้ย
ตายแล้วถอดอะไรได้ ถอดไม่ได้แล้วดิเพราะพี่ปอถอดนี้ไปแล้วก็ถอดนี้ได้เหมือนกัน อ่า แต่ว่านี่คือใกล้ใจ ใกล้ใจเวอร์ชั่นตาสีม่วงหน้าตาจิ้มลิ้ม
เออ
แล้วยังไงเทียบหน้า
เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
จริงไหม
โอ้เหมือนเด๊ะ
เหมือนนะเหมือน
ไม่ได้เหรอตาตาสี
อ๋อใช่เพราะวันนี้เขียนตามาเหมือนกันไง
อ๋อ
เขียนตาแล้วก็เลยอุ้ยเขียนตาดีกว่า
อ๋อ
โอ้
เอ้าอาจจะคนทั้งหมดหยิบขึ้นมาโชว์ไอ้ที่มันจะถ่ายรูปอ่ะหยิบขึ้นมาก่อน
ซื้อได้ที่ไหนอยากได้อยากได้
ครับผมสามารถซื้อได้ที่ ดี เอ็ม ดี Shop นะครับ ตรงหน้าตรงนี้เลยครับผม
หน้าตรง
อาจจะคนที่เขาไม่ได้มาวันนี้
ออนไลน์ออนไลน์
ครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มาวันนี้ครับก็สามารถซื้อใน ดี เอ็ม ดี Shop ได้เหมือนกันครับผมทางออนไลน์เลยนะ แล้วก็ขอฝากวันนี้ด้วยนะครับผมเป็น Your Sky Fanmeet นะครับก็เป็นแฟนมีตครั้งแรกเลยของพวกเรากี่หมื่นฟ้าครับผมเป็นที่แรกที่มีแฟนมีตที่ไทยครับผมก็ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็แบบฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังมีบัตร live stream ขายอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าวันแบบถ้าเกิดว่าวันนี้แบบพี่ๆมาไม่ได้นะครับ หรือว่าแบบดูไลฟ์อยู่อย่างนี้แล้วแบบอยากติดตามพวกเราแบบทำโชว์อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม นะครับผม
ใช่ครับก็ซื้อได้ทั้งวันเลยก่อนก่อนโชว์
ใช่ครับ ตอนโชว์ก็ซื้อได้นะครับผมถ้าเกิดว่าแบบถึงเราครับส่วนว่าอุ๊ยอุ๊ยเราตื่นสายอย่างนี้ โอ้ขึ้นโชว์แล้วซื้อได้ครับ
โอ้นี่ไม่ตื่นเย็นแล้วนะถ้าแบบตื่นแล้วขึ้นโชว์แล้วอ่ะ
พี่
ครับ
แต่ไม่เป็นไรตื่นกันทุกคนแล้วพี่
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ